โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมช่อง TAKZOBYE นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋านะครับ TAKZOBYE มินิ inventory นะครับ ตัวนี้นะครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะได้วางขายวันที่ห้านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับหลักๆของกระเป๋าตัวนี้กันนะครับโอเคนะครับเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับก็จะมี header นะครับโชว์ตัวน้ำหนักนะครับอันนี้สำหรับน้ำหนักนะครับผมทำ support ทั้งน้ำหนักทั้ง limit นะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักบอกนะครับอืม อันนี้ก็คือ drop เนาะ อืมสามารถกด max ได้นะครับกดปุ่ม max ได้นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการลากมาฝั่งนี้นะครับการที่ผมทำแบบนี้นะครับก็คือลากมาตรงนี้เพื่อที่จะกดใช้อย่างเดียวนะครับจะทำให้ อ่ามันเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้นนะเพราะว่าถ้าเป็นรูปแบบเก่าเนี่ยนะครับก็คือสมมติถ้าลากมาอย่างเงี้ยมันคือเป็นการ refresh กระเป๋าใหม่หมดเลยนะครับมันจะทำให้แบบ โอเคเวลาเราลากมาลากกลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เพิ่มมันเอ้ยมันก็จะลดประสิทธิภาพนะครับแต่ถ้าผมทำแบบนี้นะครับมันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับส่วนฟังก์ชันที่เหลือใช้งานเหมือนเดิมนะครับแบบอ่ากดหมายเลขหนึ่งอ่ะก็เป็นการกินเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับอันนี้กระเป๋านะก็กดคลิกขวากด use ได้อะไรอย่างงี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองคลิปของให้ดูเนาะผมจะลองคลิปขนมปังนะครับ ใส่จำนวนนะครับใส่ ไอ ดี นะครับอ่า ไอ ดี อันที่สองเนาะ อ่าของก็จะหายไปนะครับ you gave one to คณิตศาสตร์มาประจักษ์นะครับ โอเคนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนะครับ รถกด M ขึ้นมาอ่าอันนี้ท้ายรถนะครับ ขนาดเดี๋ยวผมจะไปขยายไซส์นะครับแล้วก็จะอัปเดต ให้มันโชว์ทั้งน้ำหนักของผู้เล่นนะครับแล้วก็น้ำหนักท้ายรถด้วยนะครับเดี๋ยวอัปเดตนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ลากใส่ได้เลยนะครับ กด max ใส่เลยนะครับ กด max เอากลับมานะครับและตามปกตินะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูตู้เซฟกันบ้างครับ ตู้เซฟเนาะอ่ะมีขนมปังละลากขนมปังออกมา ใส่น้ำเข้าไป ใส่ขนมปังเข้าไป อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการค้นตัวดูนะครับ การค้นตัวเดี๋ยวผมกด เอฟ หก เนาะหรือเส้นกด search นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการค้นตัวนะครับ ก็คือให้เราลากจาก ฝั่งของอันนี้ฝั่งขวาก็จะเป็นผู้เล่นนะครับฝั่งซ้ายก็คือตัวเราก็คือลากมาอย่างนี้นะครับเอากดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมลองเอ่อกิฟต์ของให้นะครับ กิฟต์ของเป็น จำนวนทักอ่ะเป็นแม็กแล้วกัน ของของผู้เล่นอีกคนหนึ่งน่าจะเต็มนะครับ ยังไม่ได้ทำ notify นะครับ เพราะว่าตอนแรกมันเป็นอของ อี เอส เอ็กซ์ นะครับสำหรับ notify นะฮะแล้วยังไม่ได้เชื่อม label นะครับ อ่ะกิฟหนึ่งแล้วกันวิผมหนึ่ง ไอ ดี สองอ่ะโอเค อันนี้มันเนี่ยอันนี้ให้ไปสองแล้วกันนะครับ แล้วก็ ไอ ดี สองเนาะฟึบโอเค เดี๋ยวลองค้นตัวดูนะครับ เอฟ หก Citizen Search อืมแล้วเดี๋ยวผมลองเอาน้ำมานะครับ กด Max อืมได้ตามปกตินะครับสำหรับการค้นตัวนะครับ ถ้าเราลากไปฝั่งนี้ลากไม่ได้เนาะเราลากไปฝั่งนี้จะไม่สามารถลากได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่อ่า สองพัน บาทนะครับ Optimize อย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู Net Event Log นะครับ แล้วก็ Resmon นะครับ อืมนี่คือกระเป๋านะครับ จริงๆถ้าเราตัดเรื่อง quick slot ออกไปเลยนะครับ กระเป๋ามันจะวิ่งอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ เพราะว่าเป็น no while loop เลยนะครับ ถ้าตัดเรื่อง quick slot ออกไปนะครับ จะเป็นแบบ no infinity loop เลยนะครับ จะทำให้ลดประสิทธิภาพลงไปมากๆนะครับไม่ใช่จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพไปมากๆนะ ถ้าตัด quick slot ออกไปเนาะ แต่นี้มันเป็นความจำเป็นนะครับ แต่การที่มันวิ่ง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ แทบจะไม่มีผลอะไรนะครับผม เพราะว่ามันคือถ้ามันวิ่งเขียวก็คือไม่มีผลอะไรนะครับ โอเคเอ่อเดี๋ยวเราลองเปิดกระเป๋าดูนะครับกดเปิดกระเป๋านะครับ ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดท้ายรถดูนะครับ ไปรถเปิดท้ายรถจะมี callback นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกเซิร์ฟมีแน่นอนนะ เพราะว่ามันต้องไปดึงข้อมูลจาก เอส คิว แอล มานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวลองอัปเดตของนะครับ โอเคเนาะ โอเคครับผมสำหรับกระเป๋านะก็ไว้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ